สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ทำช่องนี้มาก็นานแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีสาระอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะครับ ก็คิดอะไรก็ทำไปเรื่อยนะครับทำไปเรื่อยไปเปื่อยจริง ๆ นะเอาโอเควันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์กันดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการนะขยายความนะครับของการตอบคอมเมนต์นะว่าจะเป็นยังไงนะครับมาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับ จากคลิปนี้แล้วกันนะครับ อนาคตของ PCX จะเป็นยังไงเมื่อคู่แข่งเปิดตัวมากันเต็มเลยนะ คอมเมนต์แรกได้กล่าวว่าอาจจะลาก่อน Honda ราคาแพงเวอร์สุดท้ายก็แทบไม่ได้เข้าศูนย์ ซ่อมนอกตลอดเลือกความคุ้มค่าเอาเองนะครับ ก็คงจะหมายถึงว่านะครับคงจะไม่ใช้ Honda ในรุ่นต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาซ่อมข้างนอกตลอดนะ เพราะว่าไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะครับ แต่ผมมองว่านะครับประกันของศูนย์เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ถ้ากรณีรถมันเกิดผิดพลาดหลุด QC นะครับเสียหายขึ้นมานะ ถ้ายังมีประกันของศูนย์นะก็สามารถเคลมฟรีซ่อมฟรีได้นะครับในกรณีนี้นะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับตัดรถจีนออกไปก่อน GPX ด้วยยังไงคนก็ยึดติดกับยี่ห้อ และสงสัยว่าคนไทยจะทนใช้รถที่มีปัญหาได้อีกนานหรือเปล่าเนาะจากคลิปนั้นนะครับก็เป็นคลิปที่ PCX นะครับเป็นเชิงเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะ ส่วนใหญ่เปิดตัวกันช่วงนั้นเพียบเลยนะครับ อย่าง Zontes 350 กับ GPX DC 3 นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ที่เอามาเปรียบเทียบกันก็เพราะว่าสเปคเนี่ยมันต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าราคามันใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าคอมเมนต์ก็บอกว่านะครับ คนอาจจะยึดติดยี่ห้อมากกว่านะ ผมว่ามันก็แล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ บางทีสเปคอะไรมันดีนะครับ กระแสมันดีคนก็อาจจะเทไปทางนั้นก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับรถ Honda กับ Yamaha เนี่ยก็อยู่คู่คนไทยมานานแล้วนะครับ แถมประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่เป็นฐานผลิตให้ Honda ด้วยนะครับ ฐานผลิตอะไหล่ด้วยนะครับอะไหล่ก็เลยหาง่ายด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมว่าจะออก DC3 นะครับ ราคาถูกแรงด้วย คอมเมนต์นี้นะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับ ราคากับความแรงเนี่ยถือว่าไปด้วยกันได้ดีเลยนะครับ ราคา 90,000 กว่าๆนะครับ ได้เครื่องยนต์ 300 ซีซีนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของคนที่จะซื้อมาใช้ด้วยนะครับ ว่าจะใช้งานยังไงจะขับไกลขับใกล้ใช้งานใช้ทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ต้องห่วง PCX มันหรอกรอให้มันแย่จริงๆ แล้วค่อยห่วง ห่วงคู่แข่งมากกว่าเผลอๆเดี้ยงไปก่อน อันนี้จะตอบว่ายังไงดีล่ะนะครับ มันแล้วแต่เลยนะครับ การตลาดเนี่ยกับใจคนเนี่ยมันเดายากนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อให้รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า PCX 160 ตัวนี้นะครับ ก็เปิดตัวช่วงกักตัวด้วยนะครับ ก็ยังขายยาวมาถึงทุกวันนี้ครับ ประมาณนี้แล้วกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ หน้าร้านชาร์จเวอร์วังมากแพงมากเลยนะครับ ไม่ใช่หน้าร้านอย่างเดียวเวลาไปจัดไฟแนนซ์เนี่ยโอ้โหชาร์จแบบไม่รู้จะชาร์จยังไงชาร์จเข้าไปชาร์จจนล้นอ่ะอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาคู่แข่งเปิดตัวรถรุ่นใหม่ส่วนเจ้าตลาดเปิดตัวสติกเกอร์ลายใหม่แถมอัพราคาอีกสุดจริง คอมเมนต์นี้ผมนึกถึงแล้วผมก็หานะช่วงนั้นแบบ Zontes 350 ก็มา DC3 ก็มา Honda เปิดตัวสกูปปี้ลาย Hello Kitty ตอนนั้นนะครับโอ้โหจำได้เลย คอมเมนต์ต่อมา PCX รุ่นนี้120,000รุ่นหน้า150,000โอเค เป็นคำคล้องจองที่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันมีจอสีมีอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็คงจะอย่างนั้นแหละนะครับ ต้องรอดูนะครับ ปีหน้ามาแล้วนะครับ PCX 160 ตัวใหม่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ หาก PCX 160 และ NMAX ไม่ปรับลดราคาไม่นานจะคล้ายกับ Nokia อ่ะ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดหน่อยไป Nokia แล้วกันนะครับ Nokia ในสมัยนั้นเนี่ยเขามีระบบปฏิบัติการนะครับในเครื่องคือระบบ Symbian นะครับ ในขณะที่ตอนนั้นนะครับ Android เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่ๆนะ แล้ว Android เนี่ยก็ไปเสนอขายซอฟต์แวร์ของตัวเองนะครับ ให้กับโนเกียเป็นบริษัทแรก ๆ ด้วยแหละนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยระบบ Symbian เนี่ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ ถ้ามัน mass ในตลาดตอนนี้ก็คงจะดังมากๆนะ อย่างเช่น Apple นะครับ Apple ก็มีระบบเป็นของตัวเองนะ เป็น iOS นะครับ แต่ว่า Apple เนี่ยมันดัน mass ในตลาดไง โดยที่ไม่ต้องใช้ Android นะครับ มันก็เลยไปได้นะครับ ถามว่าโนเกียคิดผิดไหมนะครับ เราก็ตัดสินไม่ได้นะ ช่วงเวลานั้นนะครับ เรายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ เขาก็มั่นใจในของเขาว่ามันจะสามารถไปได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย Android เนี่ยมันก็ mass ในตลาดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์หลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็เอาไปใช้นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็มีนักพัฒนาเข้าไปพัฒนาเยอะนะ มันไม่ได้เป็นระบบปิดนะ เป็นระบบเปิดนะ ใคร ๆ ก็สามารถพัฒนาแอปใน Android ได้นะครับ ก็เลย mass นั่นเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ เอาเครื่อง HS 350 มายัดใส่ PCX สิ แล้วขายสัก120,000กินนิ่มแน่นอนสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ คงคิดว่าเป็นไปได้ยากนะ กับราคา120,000ด้วยกับเครื่อง 350 มาลงใน PCX ด้วยนะครับ เพราะว่าตลาด 350 นะ ตลาด Forza นะครับกำลังโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะยุคสมัยนี้นะครับ คนใช้รถ 150 160 เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลาก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ คนจะซื้อรถคันต่อไปเนี่ยเขาก็จะมองไปรุ่นที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็น 350 นี่แหละนะครับ ตลาดมันก็เลยกำลังโตขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง คอมเมนต์ต่อมาครับ DCT นี่น่ากลัวสุดปลาหมอคางดำตัวบั๊กของวงการ โอเคครับ จากคลิปนั้นก็ผ่านมาประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ DCT เป็นไงบ้างนะครับ ก็ลองไปเช็คดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ ต้องลดราคาเหลือสัก 80,000ถึงจะอยู่ได้นะครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะ ก็ต้องบอกเลยนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับ สมัย PCX ตัวแรกนะครับ ตัวแรกสุดเลยนะ ตัว PCX 125 หัวฉีด PGM FI นะครับ ตัวนั้นนะครับที่มีระบบ Start Stop เป็นตัวแรกนะครับ มันยังราคา 80,000 เลยนะครับ ก็คงจะลดไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับว้าวุ่นบอกเลย DCT เขาใช้การตลาดแบบจีน ว้าวุ่นเลยเจอแบบนี้แบบตรงจุดทีแรกมีแต่คนบอกว่าถ้าเปิดตัวคงเหงาแน่ แต่พอเจอราคานี้เข้าไปหัวยับเลยสุดท้ายการตลาดแบบจีนชนะแข่งขันกันที่ราคาสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ตลาดราคาเนี่ยผมว่านะมันแข่งกันได้แค่ช่วงแรกๆนะมันแข่งกันได้ไม่นานหรอกสุดท้ายนะคนมันจะกลับมาหาที่คุณภาพอยู่ดีนะครับลองนึกดูนะครับถ้ามีปัญหาเรื่อยๆบ่อยๆนะครับมันเริ่มเบื่อนะมันเบื่อจริงๆนะมันน่ารำคาญนะครับสุดท้ายเนี่ยคนจะยอมเสียตังค์ซื้ออะไรที่มันมีคุณภาพอะแล้วมันใช้ได้ยาวๆเงี้ยไม่มีปัญหากวนใจขับได้อย่างสบายใจอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่มีคุณภาพนะก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อคอมเมนต์ต่อมานะครับพี่มีวิธีแก้ยางกินขวายังไงบ้างครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับผมต้องตอบเลยนะว่ารถผมไม่เคยยางกินขวาครับจริงๆเลยนะครับแต่ว่าซื้อมาเนี่ยผมก็เปลี่ยนโช้คนะครับแล้วล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับผมก็เปลี่ยนยางมาแล้วครับผมไม่เคยยางกินขวาเลยนะแต่ว่าเห็นหลายๆช่องเขาบอกให้เปลี่ยนโช้คนะครับกับเปลี่ยนยางเนี่ยนะครับประมาณนี้คอมเมนต์ต่อมาครับขับตามหลัง PCX หูอื้อเลยชุดข้างดังมากอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับจริงๆเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับแพงชิบหายรูปทรงสวยศูนย์บริการมากแค่ไหน นั้นถ้าลดราคาคงดีโอเคครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ PCX มันราคานี้อยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับนะถ้าอยากขับเครื่อง160นะมันมีตัวเลือกนะครับเป็นคลิก160นะมันตัวนั้นก็จะถูกกว่านะครับหรือว่าขับพวกลีดพวกเจียโน่อย่างเงี้ยมันถูกจริงนะครับตัวนั้นประมาณ 60,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับแต่พอมาดู PCX เนี่ยมันประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับ คนมันซื้อที่ดีไซน์นี้อยู่แล้วนะมันเป็นความชอบนะครับขนาดมือสองเนี่ย ยังมีให้เห็นเลยนะว่าราคา 70,000 นะครับสภาพดีๆนะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แพงที่สเปคเครื่องหรือว่าอะไรเลยนะครับมันแพงที่มันคือ PCX นะมันคือพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับสมัยนั้นเลยนะยาวมาจนถึงตอนนี้ครับคือมันก็ราคานี้แหละมันคงไม่ลดไปกว่านี้แล้วนะครับจริงๆนะเอาละครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้พอคุยกันหอมปากหอมคอนะครับก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ผู้ชมที่คอมเมนต์คุยกันนะผมว่าทำคลิปแบบนี้มันก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย นะครับเอาละโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ